สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องซูโม่ชอบเล่นเกมนะจ๊ะ และนี่ก็คือ Pizza Delivery นะ <laughs> คือเกมนี้ก็บอกว่าเราเป็นพนักงานที่อยากจะหาเงินไงก็ส่งพิซซ่าตอนดึก ซึ่งแบบ อันนี้สมจริงนะ เพราะว่าการส่งพิซซ่าดึกๆเนี่ยมันมีไง แต่ว่าไอ้อย่างเปิดร้านตอนดึกอย่างอื่นมันไม่มีนะอันเนี้ย แต่ว่าเราจะเจออะไร ก็มาดูกันดีกว่า เขาบอกว่ามันอันตรายนะ ดึกๆมันอันตรายหมดแหละไป พร้อมแล้วตามพี่โมมาครับ let's go มืดจัด ส่งนี้เสร็จก็กลับบ้านแล้วล่ะ อ๋อ นี่เรามาถึงเลยนะ อู้ เราขับ มอเตอร์ไซค์มา โอ้ มืดขนาดนี้จะบ้าเหรอ มันใช่เหรอ เมาส์ไวมาก อ๋อ บ้านนู้นไม่ใช่บ้านนี้นะ นึกว่าบ้านนี้กับบ้านร้าง แต่บ้านนี้ก็น่ากลัวมากเช่นกัน น่าจะเป็นบ้านที่มีไฟสว่างนี่ ปรับเมาส์หน่อยได้ไหมไม่ได้นะ เมาส์มันไวมาก นี่เปล่า นี่แน่เลย สว่างอยู่บ้านเดียวเขารอพิซซ่าไง กด E เพื่อ interact สวัสดีครับ โอเค นายแค่เข้าไปแล้วก็วางพิซซ่าไว้บนโต๊ะ โอ้ย ต้องบริการขนาดนี้เลยเหรอ อันนี้ที่ต่างประเทศเป็นอย่างนี้เหรอ ที่ไทยไม่น่านะ มันน่าจะส่งแค่หน้าประตูนะ แต่ถ้าอยู่คอนโดอย่างเงี้ยก็คือส่งอยู่แค่ข้างล่าง ไม่ต้องส่งถึงในห้องหรอกป้า มันไม่ถูกต้องนะ เอาจริงๆ อันนี้พูดตามความรู้สึกนะ มีใครอยู่ปะ ดูแอบดูก่อน ลูกพี่ผมวางไว้หน้าบ้านไม่ได้เหรอ แล้วเราก็ เนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องมาวางถึงในโต๊ะป่ะ เนี่ยเรียบร้อยแล้ว ชิบหายแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ยบอกแล้วว่ามัน วางข้างหน้าเลยนะ นี่ถ้าสมมุติว่า ไปส่งของอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่าเข้ามาวางในบ้านให้หน่อยสิ คือถ้ามันไม่ได้เป็นของใหญ่ๆที่แบบว่าต้องเอาไปวางกันหลายๆคนนะ ก็ไม่วางให้นะ แต่ถ้าเป็นแบบแค่พิซซ่าอย่างเงี้ยก็จะวางทิ้งไว้หน้าพื้นเลยจะด่าก็ด่าไป ไม่ใช่เรื่องอะไรล่ะเนี่ย เสียงอะไรวะ เสียงแมลงวัน จริงเสียงแมลงวัน ออกทางนี้ได้ไหมเนี่ยไม่ได้เหรอ เฮ้ยอยู่ดีเสียงก็เงียบ ตกใจหมดเลย ไปทางนี้เหรอ อะไรอ่ะ มันล็อกอะ มันล็อก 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 แล้วไงต่อกุญแจอยู่ไหน เดินหัวโยกด้วยจะอ้วก ฝั่งนี้เปิดได้ป่ะ ไม่ได้ ทำไงล่ะเนี่ย อันนี้ก็เปิดไม่ได้เหรอ นายเป็นใครอ่ะ ต้องหาทางออกไปจากที่นี่ให้ได้ เอาค้อนมาดิ ทุบกระจกดิ เออ เอาแล้วดันจบออกจากเกมเลยอ่ะ ไปดูกันว่าโดนเชือดเป็นยังไงนะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย อย่างน้อยมันก็น่าจะเล่าหน่อยเนาะว่าแบบว่าฉันรอดมาได้ด้วยความตื่นเต้น หวาดกลัว ฉันก็อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ย ไม่มีเลยนะ เร็ว เข้ามาเร็วๆ จัดไป วางสิ จัดไป จัดไป เอาประตูนี้ไม่ได้เหรอ ต้องทีละประตูเหรอ โอเค อ่ะ เราจะรออยู่เนี่ย 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ติ๊งตอง แล้วเขาก็ดันเราออกจากเกมเหมือนเดิมนะ แล้วไปเจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้ก็ goodbye thank you teacher.